5 ซุปตาออกมาเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชน ในการที่ใครจะทำอะไรหลาย ๆ อย่างนั้นแล้วสามารถที่จะทำให้บุคคลอื่นเนี่ยรับรู้ด้วยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะคะ แต่สำหรับเหล่าซุปตาบางคนเนี่ยเขาก็ได้ออกมาเป็นตัวแทนให้กับประชาชนหลาย ๆ คนนั่นเองไม่ว่าจะพูดหรือรณรงค์ในเรื่องอะไรก็ตามแต่เนี่ยเหล่าดาราซุปตาเหล่านี้ก็จะออกมาพูดแทนประชาชนเพื่อให้เสียงของพวกเขาเนี่ยดังมากขึ้นและส่งไปถึงหลาย ๆ คนที่อยากจะรู้เรื่องนั้นมากขึ้นนะคะ วันนี้เราจะมี 5 ซุปตาที่ออกมาเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชน จะมีใครกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่า
อันดับที่ 1 ป้องณวัฒน์สำหรับพระเอกชื่อดังอย่างป้องณวัฒน์หลายๆคนก็จะทราบกันดีว่าเขานั้นมักจะออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวสถานการณ์บ้านเมืองอยู่เรื่อยๆ และที่สำคัญที่เป็นบทบาทหลักๆของหนุ่มป้องเลยเนี่ยนั่นก็คือการทำงานให้กับองค์กร Y8 คอยเป็นกระบอกเสียงรณรงค์ปกป้องฉลามด้วยการเลิกกินซุปหูฉลาม หูฉลามในทุกรูปแบบเพราะฉลามนั้นจะมีค่าเมื่ออยู่ในทะเลไม่ใช่บนโต๊ะอาหารนั่นเอง อันดับที่ 2 นุ่นศิรพันธ์มาถึงคิวของนักแสดงสาวมากฝีมืออย่างนุ่นศิรพันธ์กันบ้างนะคะ ถ้าใครได้ติดตาม Instagram ของเธอเนี่ยก็จะทราบถึงไลฟ์สไตล์ต่างๆได้เป็นอย่างดี โดยสาวนุ่นเนี่ยเป็นบุคคลที่รักแล้วก็ใส่ใจธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมเอามากๆ และเหตุนี้เองเนี่ยทำให้เธอนั้นได้ออกมาเป็นกระบอกเสียงร่วมแคมเปญต่างๆ รณรงค์เรื่องการลดขยะและพลาสติก ลดภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ อันดับที่ 3 เบิ้ลปทุมราช สำหรับเบิ้ลปทุมราช นักร้องลูกทุ่งขวัญใจสาวๆ ก็ออกมายืนหยัดเรียกร้องได้ดุเดือดไม่แพ้ใครเลยนะคะ โดยปัญหาต่างๆเนี่ยก็มาจากเรื่องโควิด -19 ที่ทำให้เขานั้นได้โพสต์ระบายความในใจผ่าน Facebook ตัวเอง ขอเป็นกระบอกเสียงเพื่อถามหาแนวทางในการแก้ปัญหาต่างๆที่ชัดเจนกว่านี้ เพราะสงสารคนที่หาเช้ากินค่ำแล้วก็ไม่มีเงินจ่ายค่าไฟนั่นเองค่ะ อันดับที่ 4 อาร์ตพศุตม์ หลังจากปัญหาเรื่องรายได้สภาพเศรษฐกิจเนี่ยที่ทุกคนกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ทำให้ทางด้านนักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่างอาร์ตพศุตม์ก็ออกมาเรียกร้องเป็นกระบอกเสียงของประชาชนผ่านทาง Instagram ของตัวเอง โดยให้มีการพักชำระหนี้ในช่วงนี้ไปก่อนสัก 3 เดือน ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ารถ ค่าบ้าน ค่าภาษี เพราะตอนนี้รายได้ของประชาชนรายรับเท่ากับศูนย์แล้วนั่นเองเลยอยากให้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ อันดับที่ 5 อิมเมจ สุทธิตา มาถึงคิวของนักร้องชื่อดังขวัญใจวัยรุ่นอย่างสาวอิมเมจ สุทธิตากันบ้างนะคะ แน่นอนว่าสาวอิมเมจก็เคยออกมาพูดถึงเรื่องราวของบ้านเมืองอย่างดุเดือดมาบ้างแล้ว จนตอนนั้นเธอก็โดนกระแสตีกลับหนักอยู่พอสมควรเลย แต่ถึงอย่างไรเธอก็ยังยืนหยัดในความเชื่อมั่นของตัวเองอยู่เสมอ และครั้งนี้ก็เช่นกัน เธอได้ออกมาเป็นกระบอกเสียงให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ทวงถามเรื่องวัคซีนไฟเซอร์นั่นเอง ซึ่งอยากจะให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยได้รับวัคซีนกันอย่างครบถ้วน เพราะเป็นด่านหน้าในการที่จะรักษาและดูแลประชาชน
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ